Better, faster, stronger. More than power, power.
เรียนรู้เก่าๆครับ
add Steam มาได้ไหม
ให้กูหน่อยเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวเกม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู add ไปด้วยเดี๋ยวกู add ไปด้วย
ไอ้เพื่อนก็เห็นจะของฟรีเว้ยประหยัดไปได้นึง
เดี๋ยวผมส่งให้นะ
Motherfucker
อ๋อไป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 ได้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 ไปไปไปเว้ย
เว้ยคนอังกฤษอะ
เมื่อกี้ฉันก็เห็น
ไปเว้ยไปเว้ย
spy แล้ว
เว้ยคนอังกฤษไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งได้นะสัตว์เด็กน้อยอะคนอังกฤษอะ
เพื่อนๆก็ทุกคนก็ไปขึ้นกันเป็นเพื่อนไอ้นิกนั่นเองนะครับ
โอเคส่งให้แล้วครับ
นะครับคุณก็เต้ยเนี่ย ขึ้น
เอาเลยรีบ add เลยนะ
เพื่อจะไปตามไอ้โทรศัพท์
เอาเอาแล้วกลัวแล้วกลัว
ของไอ้นิกในตอนนี้ ก็เดินขึ้นไปอาคารเรียนเรียนสิบชั้น
แล้วกลัว
รีบ add เลย
นะครับแล้วในตอนนี้ลิฟต์ผมผมปิดแล้ว
อยากได้
ไม่ add
ผมไม่ให้ใช้แล้วอ่ะ
มีดของ
กูเหรอ
ปิดตั้งแต่ช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นหลังจากช่วงเรียนเลิกนะ
spy มากเลยอยากได้มาก
มีดไหน
ก็ต้องเดินกันไปอ่ะห้องเรียนประจำของมันอ่ะ
ผมได้นะ
มีดไหนอะ
มีดอะไรก็ได
ห้องเรียนประจำอยู่ที่ชั้นเจ็ด้ นะครับห้องเรียนอยู่ที่ชั้นเจ็ด
เฮ้ยคุณ ใครเหรอ
ก็ขึ้นกัน
เป็นสิ่งเดียวที่ยังไม่เคยได้เลยในชีวิตของทีมของเป๊ะด้วย
แล้วขึ้นบันไดเดินบันไดขึ้นไปโอ้โหก็เหนื่อยชั้นเจ็ดกว่าจะถึงแล้วลิฟต์ก็แบบปิดแล้วอ่ะลิฟต์ก็ไม่ให้ใช้แล้ว เดินขึ้นไป โอ้ยมึงอ่ะไอ้นิกมึงพากูมาลำบากอ่ะ
เฮ้ยคุณมี spy มันเป็น spy ด้วย
มึงพากูมาลำบากลำบนนะเว้ยมึงยังนะครับ ไปด้วยนะ
ตายซะ
เซียนธนูเหรอนะเซียนธนูเหรอ
เออน่ะเอ้ยกูโทรศัพท์กูแม่งหลายหมื่นหายไป
แล้วก็มาเจอเด็กเกียร์นะครับผม
ก็คือเหมือนกับ
รู้จักธนูแอโร่ไหม
ห่วงของอ่ะห่วงของว่ามันของเราหายไงนะครับ
ก็รอเวลานี้หมดเดี๋ยวผมค่อยปิดคลิปแล้วกัน
ก็ขึ้นไปเนี่ยถึงชั้นห้าเริ่มเหนื่อย
เฮ้ย add มาด้วยเฮ้ยพวกมึงอ่ะ
ตายมาแล้วธนู
เหนื่อยเหมือนกันนะครับเล่นกีฬามันก็เหนื่อยแล้วแถม
หางแมงด้วยเอ้ย
ไม่ทราบว่าแอดหรือยัง
ยังต้องมาเดินขึ้นอีกมันก็เหนื่อยกันขึ้นไปอีกอ่ะ
เลือหลังตู
เดินหอบหอบขึ้นไปแบบเหนื่อยพักบ้างอะไรบ้างนะครับ จนขึ้นไปถึงนะครับชั้นเจ็ด
นี่คุณเป็นตัวอะไรอ่ะ
ห้องเรียนประจำของมัน นะครับห้องมันอยู่ตรงกลางนะครับห้องเรียนมันอยู่ตรงกลาง สมมติว่าห้อง
นี่คุณเป็นตัวอะไร
หนึ่ง
ผมเจอ spy ด้วย
เจ็ดหนึ่งหก
ไอ้คุณมีตัวอะไรบอกผมมาใหม่ไอ้
sniper
นะครับกลาง
คนอยู่ข้างหลัง
ผมเป็น
sniper
คุณเนี่ย
spy
คุณอยู่ข้างหลังคุณอะ
ก็เดินไป
sniper
เนี่ยครับ
นี่อยู่นี่
เดินขึ้นไปแบบ
โอ้ย
อยู่ไหนครับ
โห
เอ้ยอยู่นี่
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ล้างล้างล้าง
คุณ sniper
อยู่ไหนข้างหลังเนี่ย แต่ยังไม่เจอเลย
เจ็ดศูนย์เจ็ดแล้วกันง่ายๆจำง่ายๆนิดนึง เฮ้ยไปไปไอ้นิกรีบเลยแต่ตอนนี้แม่งมืด
Three two
มันมืดอะ
one zero.
ใจร้อนก็ใจร้อนนะครับกลัวก็กลัว
จบคลิปครับผม